ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาติดชุดดูดน้ำบาดาลนะครับพลังงานแสงอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับผม ครับวันนี้ก็ติดอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับวันนี้ติดอยู่ที่ บ้านขามป้อมนะครับ ตำบลขัวเลียงนะครับผมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับก็วันนี้นะครับวันที่17นะครับธันวานะครับ ก่อนปีใหม่นะครับก็มีโอกาสนะครับมาติด นะครับชุดดูดน้ำบาดาลนะครับผม ครับตัวนี้นะครับก็เป็นสเปคของ Handuro นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ ตัวยอดนิยมนะครับผม Handuro ตัว 1,500 วัตต์นะครับผม ตัวนี้สเปคน้ำออก 13 คิวนะครับต่อชั่วโมงนะครับผม ครับตัวนี้นะครับถือว่าน้ำแรงมากนะครับผม บ่อของลูกค้านะครับเป็น บ่อ 5 นิ้วนะครับผม ตัวนี้นะครับเจาะประมาณ 50 กว่าเมตรนะครับผม ก็เพิ่งเจาะเมื่อวานนะครับผม ก็ติดต่อทางร้านเรานะครับมาติดตั้งให้นะครับสำหรับ โซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำบาดาลนะครับผม ครับตัวนี้ก็ น้ำดันขึ้นมานะครับ5 เมตรนะครับเราวัดได้นะครับ5 เมตร ตัวนี้จะมีไส้กันพังนะครับหน้า4นะครับลงไป4ท่อนนะครับผม ตามสเปคนะครับของลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น Handuro นะครับท่อออก2 นิ้วนะครับตลอดนะครับขึ้นมานะครับ เราหย่อนลงไป8ท่อน PVC นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผม ก็ถือว่าน้ำดันมาสูงมากนะครับดันมา5 เมตรนะครับ ถือว่าน้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับน้ำแรงมากนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 5:30 นะครับผม เวลา 5:30 นะครับ เมฆเยอะนิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ยังทำงานได้ดีนะครับผม สำหรับปั๊มแฮนดูโร่นะครับในเวลาแดดอ่อนๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบงานของเรานะครับ ครับผมตัวนี้ก็เป็นระบบงานของเรานะครับเป็นเหล็กชุบซิงค์กาวไนท์นะครับผม ตัวนี้นะครับ 3x1.5 นะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นหนามิล5นะครับผมสำหรับ โครงสร้างนะครับเป็นโครงเหล็กนะครับผม ก็มีเก็บงานนะครับเทปูนให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะครับเราใช้เป็นแผงโมโนนะครับผม เป็นโมโนฮาฟเซลล์นะครับ ครับตัวนี้เป็นโมโนฮาฟเซลล์12 บัตบาร์นะครับผม เส้นไฟนะครับ12 บัตบาร์นะครับ เป็น450 วัตต์นะครับผมสเปคตัวนี้นะครับ ใช้ทั้งหมด4แผงนะครับผมนี่ครับ ทั้งหมด4แผงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เซลล์สวยๆนะครับตัวนี้นะครับเป็นของโพวิดโซล่านะครับผม450 วัตต์นะครับถือว่าไฟแรงมากนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูระบบกล่อง control กันนะครับผม ครับตัวนี้นะครับก็กล่อง control นะครับเป็นDC ระบบเดียวนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ แดดประมาณ 5:30 นนะครับกำลังทำงานนะครับ ตอนนี้เมฆบังนะครับ ตอนนี้รอบมอเตอร์นะครับอยู่ที่ 1,700 นะครับเพราะว่าเมฆมาบังพอดีนะครับ กระแสอยู่ 1.8 แอมป์นะครับผม วัดอยู่แค่260นะครับเพราะว่า เมฆเยอะนะครับ แรงดันมา142โวลต์นะครับ DC นะครับผม ก็รอบมอเตอร์นะทำงานสูงมากนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ตื้นนะครับ ตัวนี้ก็รองรับนะครับทั้งหมด8แผ่นนะครับรองรับได้นะครับ แรงดันไฟ DC นะครับ ย่านการทำงานก็60ถึง200โวลต์นะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าแผง340วัตต์นะครับก็ อนุกรมนะครับ4นะครับแล้วก็มาขนานเป็น2ชุดได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะใช้เป็น8แผงนะครับผม ก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับแรงดันไม่เกิน200โวลต์นะครับ DC นะครับ ก็มี terminal นะครับต่อสายนะครับมีเบรกเกอร์ DC นะครับผมมี surge กันฟ้านะครับ ลงแท่งกาวให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บงานสวยๆนะครับผม นะครับมือดูทางร้านนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเวลาแดดมานะครับ รอบ ตอนนี้รอบขึ้นไปที่ 3,000 3,100นะครับผม ตอนแดดมานะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับทำงานตามแสงแดดนะครับผมไม่มีแบตเตอรี่เก็บนะครับ ตัวนี้นะครับผม ครับตอนนี้ก็แดดนะครับ มีเมฆนะครับเยอะนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับตัวนี้ก็ MPPT นะครับทำงานนะครับเวลาแดดอ่อนนะครับผม ครับตัวนี้นะครับ ครับผมนี่ครับงานของเรานะครับผม งานโครงสร้างนะครับสูงประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำกันอีกรอบนะครับผมแดดกำลังมานะครับ
พ่อหนักบนแล้วเอานี่ไปล่าง
ครับตอนนี้ก็ นะครับแดดมานะครับรอบมอเตอร์ขึ้นไป 3,700 นะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ตื้นครับบ่อนี้นะครับ ก็ถือว่าน้ำเยอะนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบในงานระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมก็ ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมก็มีคน สอบถามมาเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับก็คือทางร้านเรานะครับไม่ออกเกิน100 180 190 โลนะครับผม นะครับไม่เกิน200 โลนะครับผม ออกต่างจังหวัดนะครับ ก็คือเวลา การ service นะครับส่วนมากก็ มันมีปัญหาแน่นอนนะครับจะช้าหรือเร็วนะครับก็ขึ้นอยู่กับ งานที่ แต่ละช่างนะครับ ติดตั้งนะครับผม การติดตั้งก็การเก็บรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ เข้าหางปลานะครับ ส่วนมากนะครับไฟ DC นะครับ มันจะอาร์คนะครับ เราก็ย้ำหางปลานะครับ แน่นๆนะครับ เพราะว่าเจอปัญหามาเยอะนะครับ งานแก้นะครับ ไปแก้ของ ทางอื่นนะครับ ผมก็บางเจ้ายังไม่เข้าหางปลาเลยนะครับ ผม ก็ให้ลูกค้านะครับ เป็นคนตัดสินใจนะครับ ในตัวเลือก นะครับของแต่ละช่างนะครับ ผม ก็ สำหรับทางร้านเรานะครับ ก็ไปแก้ ทางอื่นนะครับ ผมก็บางเจ้ายัง ปลาเลยนะ ก็ให้นะครับเป็นคนตัดสินใจนะครับ ในตัวเลือก นะครับ แต่ละช่าง ก็ สำหรับทางร้านเรานะครับ ก็ไปแก้ ทางผมก็ เจ้ายังถือว่าน้ำเยอะนะครับ เยอะมากนะครับผม ครับน้ำออกดีมากนะครับ ลูกค้าพอใจเลยนะครับผม น้ำออกดีมากนะครับ ครับวันนี้ก็ติดตั้งนะครับดูนี่ ทำนาข้าวนะครับ เยอะนะครับ แล้วก็จะเก็บลง นะครับสระนะครับลึก3 เมตรนะครับ บ่อนี้นะครับ บ่อไม่ใหญ่มากนะครับ ผมบ่อนี้ครับ ครับบรรยากาศรอบๆนะครับผม พื้นที่ที่ไม่มีการไฟฟ้านะครับผม ก็ใช้เป็นระบบงานโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้ร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 082-73894139 นะครับ ครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ ส่งงานเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม